สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยจะมาทำคลิปเกม 9 อิมนะครับ เป็นเกมออนไลน์กำลังภายในจีน พอดีเกมนี้เนี่ยกำลังจะเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับในวันที่ 22 นี้ แล้วก็ผมเห็นว่า มีผู้เล่นใหม่หลายคนนะ เข้ามาถามว่า สำนักนู้นดีไหมสำนักนี้ดีไหม วิชานู้นดีไหมวิชานี้ดีไหม ทีนี้เนี่ยมันก็มีสำนักบูตึงครับ แล้วก็มีหลายคนเขาก็เข้าใจว่า บูตึงเนี่ยมันถึกนะมันอึดมันตายยาก มันแมงสาบยุทธภพ นะ ก็เลยคิดว่าอยากจะมาแนะนำวิธีเล่นวรยุทธ์ของบูตึงนะครับเป็นวรยุทธ์กระบี่ลมโชย เผื่อว่าคนที่เล่นใหม่เนี่ยจะได้รู้ว่ามันเล่นยังไง แต่ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเล่นบูตึงเนี่ย ต้อง อย่าเพิ่งคาดหวังมากเพราะว่า <coughs> วรยุทธ์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแบบ เน้นรับเน้นตั้งรับนะมันไม่ได้บุกไล่ฆ่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ย บางทีความอึดเนี่ยมันก็แบบยืดระยะให้เรายืนได้นานก็จริงแต่แบบ ถ้าเราฆ่าเขาไม่ตายเนี่ยเราก็ ลำบาก ทีนี้ไอ้วรยุทธ์ตอนเริ่มแรกเนี่ยครับมันจะมี3วรยุทธ์มีกระบี่ลมโชยกระบี่ไทเก๊กแล้วก็ กระบี่สองลัก แล้วกระบี่ลมโชยเนี่ยเป็นกระบี่ที่ เน้นการโจมตี วิชาเดียวในช่วงเริ่มต้นเลย เพราะงั้นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นวิชาหากินเลยของศิษย์บูตึงนะ ลงเตะลงดัน PVP สู้อะไรเงี้ยต้องพึ่งกระบี่ลมโชยเป็นหลัก ถ้างั้นเดี๋ยว มาเริ่มแนะนำกันไปทีละครับทีละอย่างทีละขั้นเลยนะครับเพราะว่า จะได้เข้าใจว่าการทำงานของมันเนี่ยเป็นยังไง สำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ยก็ อาจจะรู้หมดแล้วนะเพราะว่ามันไม่ใช่อะไรซับซ้อนมากมาย แต่สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมคิดว่า เรื่องนี้ข้อมูลพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์นะ ก็เลยทำคลิปนี้มาบอกกันครับ มาเริ่มด้วย กระบี่ลมโชยเนี่ยมันจะมีทั้งหมด7กระบวนท่า เริ่มกันที่ <coughs> อันแรกคือบริสุทธิ์ผุดผ่องอันนี้เป็นกระบวนท่าป้องกัน เวลาที่เรากดใช้เนี่ย มันก็จะมีบัฟบริสุทธิ์ผุดผ่องโผล่ขึ้นมานะครับ ไอ้บัฟนี้เนี่ย วิธีทำงานของมันคือถ้าเราป้องกันการโจมตีของศัตรูได้เนี่ย เราจะได้บัฟลมพลิ้ว และไอ้บัฟลมพลิ้วเนี่ย มันจะช่วยให้ พลังโจมตีของแหล่งบริสุทธิ์เนี่ยแรงขึ้นแล้วก็ทำให้การ ใช้ท่าคุณไสยแยกชั้นเนี่ย เร็วขึ้น <coughs> เดี๋ยว พอไปอธิบายท่าพวกนั้นเดี๋ยวก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นนะครับแต่ก็คือให้รู้ไว้ก่อนว่าอันนี้มันจะช่วยให้เราได้ buff เพิ่มนะ buff ลมพลิ้วมันจะสะสมได้สูงสุด3ขั้น ต่อไปนี่ก็คือ กระบวนท่า ที่เราจะแนะนำก็คือ <coughs> คุณไสยแยกชั้นครับ คุณไสยแยกชั้นเนี่ย เวลาใช้เนี่ยมันจะมีวงขึ้นมา เราก็เลือกใช้นะครับ เดี๋ยวไว้อ่านคำอธิบายก่อน <coughs> สร้างความเสียหายให้กับศัตรูในพื้นที่ และปล่อยพลังขุ่นทำร้ายทำให้ศัตรูล้มลง อันนี้คือเวลาที่เราใช้เวลาอยู่กับพื้นนะครับ โดนพื้นใช้ท่านี้ปุ๊บ จะมีการชาร์จพลังเห็นหลอดเลยพอใช้ปุ๊บลงมายิงตูมไปที่พื้น ศัตรูที่อยู่ตรงเป้าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะล้มลง แล้วก็รับพลังขุ่นเข้าไป แต่ถ้าเราใช้กลางอากาศเนี่ย <coughs> มันจะเป็นการโจมตีอีกแบบหนึ่งครับ มันจะเป็นการปล่อยพลังดาบออกมา5ครั้ง มีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูล้ม แล้วก็มีโอกาสที่จะได้บัฟลมพลิ้วเพิ่มขึ้น อันนี้คือเป็นลักษณะของการสุ่มนะครับเป็นโอกาสที่จะได้ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกครั้งไม่ใช่ว่าจะล้มทุกครั้งแต่ถ้าเราใช้บนพื้นเนี่ยจะล้มแน่นอน ทีนี้สังเกตว่ามันจะมีหลอดชาร์จอยู่นะครับถ้าเราใช้บนพื้นเนี่ย ไอ้ buff ลมพลิ้วเนี่ย ถ้าเรามี buff เนี่ย หลอดตรงนี้มันจะวิ่งเร็วขึ้น จากที่เคยวิ่งช้าๆเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นถ้าเรามี buff ลมพลิ้ว3อัน มันกดปุ๊บมันก็จะใช้เลยไม่มีหลอดนะมันกดปุ๊บจะใช้เลย อันนี้ก็คือประโยชน์ของ buff ลมพลิ้วที่มีต่อท่าคุณไสยแยกชั้น ท่าต่อไปคือท่า แหล่งบริสุทธิ์ครับ <coughs> ท่านี้เนี่ยเป็นท่าโจมตีระยะไกล แล้วก็ ค่อนข้างมีประโยชน์ พลังมันหายไปในเนินนะ ปุ๊บ อาจจะเห็นว่ามันมีคลื่นซัดออกไป ท่านี้เนี่ยมันจะมี เอฟเฟกต์เพิ่มถ้าเป้าหมายโดนพลังขุ่น แล้วเราใช้ท่าแหล่งบริสุทธิ์ซ้ำเข้าไปเนี่ย เป้าหมายจะไม่สามารถบล็อกได้เป็นเวลา3วินาที นั่นหมายความว่า ถ้าเราใช้คุณไสยแยกชั้นซัดพลังขุ่นเข้าไปเนี่ยศัตรูล้มลงแล้วต่อด้วยท่าแหล่งบริสุทธิ์เนี่ย มันก็จะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยไม่สามารถบล็อกได้ เป็นเวลา3วินาที ท่าต่อไปนะครับที่ผมอยากจะ บอกก็คือท่าสายลมพัดผ่าน อันนี้เนี่ยเป็นท่าพุ่ง เข้าหาเป้าหมาย โจมตี2ครั้ง ถ้าเป้าหมายไม่สามารถป้องกันได้ จะได้รับความเสียหายพิเศษเป็น damage ซ้อนขึ้นมาเพิ่ม มันก็จะไปทำงานคู่กับแหล่งบริสุทธิ์เมื่อกี้ถ้าเราใช้คุณไสยแล้วใช้แหล่งบริสุทธิ์ ศัตรูก็จะป้องกันไม่ได้3วิแล้วเราซ้ำต่อด้วย สายลมพัดผ่านเนี่ย มันก็จะสร้าง damage เพิ่มขึ้นมาอีก ก็จะต่อกันเป็น combo 3ท่านะครับ แล้วก็ไอ้ท่านี้เนี่ยมันจะมีวงเล็บข้างล่างเขียนบอกว่า ใช้วิชาตัวเบาเข้าใกล้ศัตรูอะไรเนี่ย มันหมายความว่าวิชานี้เนี่ยมันจะแฝงพลังตัวเบาอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ระยะโจมตีของมันคือ3เมตร ที่คำอธิบายเขียนไว้สมมติถ้าเราอยู่ในระยะ3เมตรแล้วเรากดใช้เนี่ย มันก็จะพุ่งเข้าไปแทงอันนี้ก็จะปกติธรรมดา แต่ถ้าเราอยู่เกิน3เมตร ปุ๊บมันจะไม่พุ่ง แต่ ถ้าเรากระโดด ไม่ได้เกินระยะถ้าเรากระโดด เฮ้ย เกินอีกเหรอ เนี่ยครับมันจะบินเข้าไปอันนี้คือการโจมตีที่แฝงพลังตัวเบา ทุกท่าทุกวรยุทธ์เนี่ยมักจะมีท่าแฝงพลังตัวเบาอยู่ประมาณท่าหรือ2ท่า ท่าแบบนี้เนี่ยถ้าเรากดใช้กลางอากาศเนี่ยมันจะบินเข้าไปหาศัตรู นี่คือการโจมตีที่แฝงพลังตัวเบาเข้าไป ในช่วงต้นเกมช่วงแรกๆเนี่ย คนเริ่มเล่นเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีพลังตัวเบาหรอกครับเพราะงั้นเนี่ย การพุ่งเข้าหาศัตรูเนี่ย กระบวนท่าที่แฝงพลังตัวเบาเนี่ยจะมีประโยชน์มาก มันจะบินเข้าไปหาแล้วโจมตี ไอการบินเข้าไปหาเนี่ยไม่ใช่แค่ตรงๆนะครับถ้าศัตรู กระโดดขึ้นไปลอยสูงๆอยู่บนฟ้าเลยแล้วเรากดกระโดดใช้ท่านี้เราก็จะบินขึ้นข้างบนไปหาศัตรูด้วย ถ้าอยู่ในระยะนะถ้าไม่ไกลเกินไป นี่คือการโจมตีที่แฝงพลังตัวเบานะครับ ท่าต่อไปก็คือท่า ทำนองเรียบง่าย อันนี้ก็คือฟัน2ทีข้างหน้าง่ายๆเลยนะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ศัตรูที่โดนเนี่ยจะมีติด debuff พิเศษเข้าไป debuff ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เขาได้รับบาดเจ็บเพิ่มถ้าเขาใช้วิชาตัวเบา ก็ประมาณว่า บินไปบินมาขยันหนีใช่ไหมอะไรเงี้ยนะเราก็รับ damage เพิ่มไป แล้วก็ ท่าต่อมาคือท่าเจาะกาดนะครับเป็นความชั่วดับศูนย์ เป็นการแทงไปอย่างนี้ <coughs> แทงไปตรงๆนะ ปึ๊บ ไอ้ท่านี้เนี่ย ถ้าเราใช้ตอนที่ศัตรูกำลังตั้งการ์ด แล้วเราใช้ท่านี้ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการเจาะการ์ดเขาถ้าเจาะการ์ดแบบนี้ได้สำเร็จเนี่ย ศัตรูจะล้มลงแล้วก็โดนพลังขุ่น แบบเดียวกับขุ่นใสแยกชั้น นะครับก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าท่านี้เนี่ยมันเป็นระยะประชิดแล้วก็ต้อง ศัตรูต้องตั้งการ์ดแล้วเรากะว่าเราคำนวณแล้วศัตรูต้องการ์ดแน่ๆแล้วก็ใช้ท่านี้แทงปุ๊บเจาะการ์ดเข้าไปศัตรูก็จะล้มลง <coughs> ต่อไปเป็นท่าไม้ตายนะครับเป็น ultimate ท่านี้คือขจัดความชั่ว ไอ้ท่านี้เนี่ย ตรงคำอธิบายมันจะเขียนว่าเมื่อเป้าหมายได้รับผลกระทบจากมืดมน จะได้รับความเสียหายมากขึ้น จริงๆแล้วมันหมายถึงไอ้พลังขุ่นเนี่ยแหละครับ ถ้าเป้าหมายโดนพลังขุ่นเข้าไปเนี่ยจะโดนท่านี้แรงขึ้น และถ้าใช้กลางอากาศ จะสร้างความเสียหายมากขึ้นด้วย เพราะว่ามันจะ ใช้บนพื้นเนี่ยมันจะโจมตี6ครั้งแต่ถ้าใช้กลางอากาศเนี่ยมันจะโจมตี9ครั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ทีนี้เนี่ยคอมโบพื้นฐานนะครับของกระบี่ลมโชยเนี่ย ก็คือเราจะเริ่มด้วย ขุนใส นะครับพอขุนใสปุ๊บเป้าหมายจะล้มลง เราก็แหล่งบริสุทธิ์ต่อแล้วหลังจากนั้นก็ใช้ท่านี้ซ้ำเข้าไปแทง2ที อันนี้คือ เป็นคอมโบพื้นฐานเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นระยะประชิดแล้วมั่นใจว่าศัตรูจะกาดแน่นอนเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มคอมโบด้วยท่าเจาะการ์ด ก่อนเสร็จแล้วก็แหล่งบริสุทธิ์จากนั้นก็ใช้ท่าแทงปุ๊บที่มันเป็นแฝงพลังตัวเบาเข้าไป ปราณที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็นปราณ2ของบู๊ตึงนะครับเป็นวิชายาพลังกลั่น ไอปราณนี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ damage ซ้อนเข้าไป มันก็จะเอื้อให้กับกระบี่ลมโชยเพราะว่าลมโชยเนี่ยมันเป็นวิชาที่โจมตีหลายครั้ง เวลาที่เราใช้กลางอากาศ ทีนี้ เดี๋ยว ผมจะลองเอาไปลงเตะให้ดูแล้วกันนะครับ อ๋อ มันมีอีก combo หนึ่งนะคือถ้า สมมติว่าคุณมีค่าโทสะเยอะเนี่ยแล้วใช้ท่าไม้ตายได้เนี่ย เราก็เริ่มด้วยขุนใสพอศัตรูล้มปุ๊บเนี่ยเราก็กระโดดแล้วใช้ท่าขจัดความชั่ว พอใช้ท่าขจัดความชั่วปุ๊บ เราก็จะกระโดดซ้ำขึ้นไปอีกแล้วใช้ขุนใสกลางอากาศซ้ำอีก แล้วก็ พอเสร็จปุ๊บกระโดดขจัดความชั่วอีกมันจะเป็นคอมโบที่บินอยู่กลางอากาศแล้วยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆเป็น เดี๋ยวผมใช้ให้ดูในเตะแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง เอาขั้นหนึ่งก็พอนะง่ายๆนะ เดี๋ยวนะ มัน สวี ประกาศจับของสวีนี่ ใคร สู้จือโซ่ สู้จือโซ่ ปั๊บโอเค เดี๋ยว กินมันโถกัน โอเคเห็นแล้วตอนนี้ ไอ้ท่าบินตีของกระบี่ลมโชยเนี่ยจะมีประโยชน์มากครับเวลาลงเตะ มันผนึกกระบวนท่า นี่ครับถ้าเราใช้กลางอากาศเนี่ยมันจะโจมตีหลายครั้งมันผนึกอีกแล้ว นี่ครับพอใช้จบปุ๊บเราก็กระโดดต่อแล้วใช้ท่าต่ออีก ปุ๊บแล้วก็ใช้แสบความทั่วกับคูณสามเนี่ยสลับกันไปสลับกันมาเราก็จะแบบแทบไม่ตกพื้นเลย อันนี้ก็คือจะเป็นคอมโบบินตีของบูตึงมันก็จะบินอยู่เรื่อยๆไม่ลงมา ในการบินตีแบบนี้เนี่ย ถ้าคู่ต่อสู้เป็นแบบระยะประชิด แล้วถ้าเขาไม่มีวิธีเอาเราลงมาเนี่ยเขาจะเสียเปรียบเรา ก็ประมาณนี้นะครับ damage ที่เห็นนี่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะตัวผมมันก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะ เพราะว่าปานที่ใช้ก็ปาน2ของที่ใส่ก็ไม่มี option เลย นะครับ เพราะงั้นเนี่ย damage อาจจะไม่ได้หวือหวารุนแรงอะไรมากมายแต่ก็คือทำคลิปนี้เพื่อให้เข้าใจถึง step วิธีการทำงานของกระบี่ลมโชยนะครับ ก็หวังว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นใหม่นะที่อยากจะเข้าบูตึง แล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ ถ้ายอด sub เพิ่มขึ้นจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปวิชาอื่นต่อ <laughs> ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกัน สวัสดีครับ